พาชมธรรมชาติแล้วก็ฟังเสียง นกนะคะน้องนกน้องนก จะมาอาศัยอยู่ที่บ้านครูหวังหลังบ้าน เดือนกุมภา นะต้นกุมภาปลายกุมภาต้นมีนาแล้วก็จะได้เห็น ช่อดอกบ้านครูหวัง นะมองไปจะเห็นต้นไม้ ทั้งไม้ที่เราบ้านครูหวัง นะมองไปจะเห็นต้นไม้ ทั้งไม้ที่เราที่อยู่อาศัยของนก ตามที่เห็นนะคะก็จะมี นกกระจิบนะคะนกเขาไฟนกแตกยอด อ่อนพองวดนี้ ยอดอ่อนนี้ละเขาก็จะออกดอก ประมาณอยู่บนเสาไฟ นกเขานะคะนกเขา อันนี้เสน่ห์จันทร์น้องมีหน่อ เห็นแป๊บๆ3หน่อ3ลูกแล้วนะคะ ลูก3ต้น พาชมธรรมชาติแล้วก็ฟังเสียง นกนะคะน้องนกน้องนก จะมาอาศัยอยู่ที่บ้านครูหวังหลังวัด เป็นไม้ประดับนะคะแล้วก็ไม้มะม่วงนี่ก็เป็นไม้ผลเนาะ กินแล้วได้กินกำลังออกดอกละ นี่คือหลังวัด น้องนางเอกของเรา ว่านรางเงินที่อยู่อาศัยของนก ตามที่เห็นนะคะก็จะมี นกกระจิบนะคะนกเขาไฟนก มันเดือนกุมภา นะต้นกุมภาปลายกุมภาต้นมีนาแล้วก็จะได้เห็น ช่อดอก บานมาแล้ว7วันแล้ว นะคะ บานมาแล้ว7วัน คนที่จ้องอยากจะออก ฟังเสียงนกนะคะ ของเขา เราก็จะปล่อยต้นสวรส นะต้นสวรสเครือสวรสขึ้นไปกระทบโลก นะก็ อันนี้เสน่ห์จันทร์น้องมีหน่อ เห็นแป๊บๆ3หน่อ3ลูกแล้วนะคะ ลูก3ต้น นะเราเดินอยู่บนถนน มองไปฝั่งทางตะวันตกวิวก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง มาทางนี้หนูน2ตัว พาชมธรรมชาติแล้วก็ฟังเสียง นกนะคะน้องนกน้องนก จะมาอาศัยอยู่ที่บ้านครูหวังหลังวัด นะสัตว์ธรรมชาตินะคะ เขาจะมาอาศัยอยู่ที่นี่ตอนนี้เขาน่าจะชวนกัน ประมาณเดือนกุมภา ต้นกุมภาปลายกุมภาต้นมีนาแล้วก็จะได้เห็น ช่อดอก วิ่งไป ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตอนเช้า ฟังเสียงนกเสียง บานมาแล้ว7 วันแล้ว นะคะ บานมาแล้ว7 วัน คนที่จ้องอยากจะออก ของเขา เราก็จะปล่อยต้นเสาวรส นะต้นเสาวรสเครือเสาวรสขึ้นไปกระทบโลก นะก็จริงๆค่ะอันนี้เรายืนถ่ายอยู่ที่หน้าบ้าน ตรงนี้จะเป็นหลังวัด ก็เลยได้ชื่อที่คล้องจองกันว่าบ้านครูหวังหลังวัด นะน้องนินน้องนินน้องนินป้านิน นะกับน้องนวลไปแล้วโน่น อุ๊ยวิวสวยมากเลย วิวสวย น้องนางเอกของเรา นะว่านรางเงิน กิน นะคะได้กิน ดอกกินผลของเขา เราก็จะปล่อยต้นเสาวรส นะต้นเสาวรสเครือเสาวรสขึ้นไปกระทบโลก นะก็ไปวิ่งไป ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตอนเช้า ฟังเสียงนกเสียงแตกยอด อ่อนพองวดนี้ ยอดอ่อนนี้ละเขาก็จะออกดอก ประมาณ บนเสาไฟ นกเขานะคะนกเขา นะสัตว์ธรรมชาตินะคะ เขาจะมาอาศัยอยู่ที่นี่ตอนนี้เขาน่าจะชวนกัน นะ ไปแก่นไปเลยสองตัว กำลังจูจีกัน นะกำลังจูจีกันเลย มะม่วงกำลังที่นั่นได้ออกแล้วไปวิ่งไปนู่นไปนู่นวิ่งไปนู่น วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ไป วิ่งไปที่อยู่อาศัยของนก ตามที่เห็นนะคะก็จะมี นกกระจิบนะคะนกเขาไฟนก นะอยากจะออกหน้าบ้านนะกับแม่ มาแล้วมา แม่เปิดให้มาแล้ว มา วิ่งออกหน้าบ้านเร็วสวยมากเราดื่มด่ำกับธรรมชาติตอนเช้านะคะสองตัว กำลังจูจีกัน นะกำลังจูจีกันเลย มะม่วงกำลังแตก นะสัตว์ธรรมชาตินะคะ เขาจะมาอาศัยอยู่ที่นี่ตอนนี้เขาน่าจะชวนกัน ที่นั่นได้ออกแล้วไปวิ่งไปนู่นไปนู่นวิ่งไปนู่น วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ไป วิ่งไป นะไปแก่นไปเลยสวยมากเราดื่มด่ำกับธรรมชาติตอนเช้านะคะสองตัว กำลังจูจีกัน นะกำลังจูจีกันเลย มะม่วงกำลังที่นั่นได้ออกแล้วไปวิ่งไปนู่นไปนู่นวิ่งไปนู่น วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ไป วิ่งไป ฟังเสียงนกนะคะ ฟังเสียงนกนะคะ สวยมากเราดื่มด่ำกับธรรมชาติตอนเช้านะคะ ฟังเสียงนกนะคะ แตกยอดอ่อนพองวดนี้ ยอดอ่อนนี้ละเขาก็จะออกดอก ประมาณสองตัว กำลังจูจีกัน นะกำลังจูจีกันเลย มะม่วงกำลังแตก เพราะว่าบ้านเรามี ต้นไม้นะคะมีต้นมะม่วง ก็เลยเป็น นะสัตว์ธรรมชาตินะคะ เขาจะมาอาศัยอยู่ที่นี่ตอนนี้เขาน่าจะชวนกัน อยู่บนเสาไฟ นกเขานะคะนกเขาบ้านครูหวัง นะมองไปจะเห็นต้นไม้ ทั้งไม้ที่เราที่เยอะที่สุดคือนกพิราบนะคะคือนกพิราบ จะมีเยอะนะคะมาอาศัยอยู่ที่บ้าน ครูหวังนะคะไม้ที่เยอะที่สุดคือนกพิราบนะคะคือนกพิราบ จะมีเยอะนะคะมาอาศัยอยู่ที่บ้าน ครูหวังนะคะนะอยากจะออกหน้าบ้านนะกับแม่ มาแล้วมา แม่เปิดให้มาแล้ว มา วิ่งออกหน้าบ้านเร็ว น้องนางเอกของเรา ว่านรางเงินที่อยู่อาศัยของนก ตามที่เห็นนะคะ ก็จะมี นกกระจิบนะคะ นกเขาไฟ นกได้กิน นะคะ ได้กิน ดอกกินผล ฟังเสียงนกนะคะ ของเขาอยู่ เขาก็จะหล่นลงมาให้ นี่จะเป็นมะม่วงเขียวเสวยนะคะมะม่วงเขียวเสวย อันนี้มองไปทางฝั่งตะวันตกบ้าง เพราะว่าบ้านเรามี ต้นไม้นะคะ มีต้นมะม่วง ก็เลยเป็น น้องนางเอกของเรา ว่านรางเงิน บานมาแล้ว7 วันแล้ว